จบยัง หมดสคริปต์ยัง
แล้ว
หมดแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะ น้องซ้อม
อยู่บางนาเพื่อนลากันหมด อยู่บางมดยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางนาก็ไม่มีรักใครอยู่บางนาก็ไม่เปิดบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางพลีก็เถียงกับแม่อยู่บางกรวยก็ลืมคนแก่ถ้าถึงแยกก็ต้องกลับบางโพ ไหนใครอยู่บาง
เอ้า
เอาใหม่เลย
ข้างในเป็นไงบ้าง
ลนค่ะ ได้อยู่ <laughs>
ตอนนี้ครูให้เด็กๆซ้อมข้างในก่อนนะเพราะว่าเราต้องเก็บรอบซ้อมด้วยวันอาทิตย์ออกงานแล้วเหลือซ้อมพรุ่งนี้แค่อีกวันเดียว ครูก็เลยมาทำเครื่องเสียงอยู่คนเดียวข้างนอกนะครับเด็กๆเก็บรอบกันเอง หลังจากรอบนี้เสร็จก็เดี๋ยวจะให้เด็กเอาเครื่องดนตรีออกมาตั้งข้างนอกแล้วก็ซ้อมข้างนอกกันอีกเที่ยวหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ไลน์เครื่องเสียงใหญ่นะวันนี้ไม่น่าทันเพราะว่าวันนี้เลิก6 โมง แล้วก็วันนี้มีพุ่มกฐินด้วยนะติดพุ่มกฐินเรียบร้อยยัง
ยังค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง
กำลัง
FC ทุกท่านนะครับที่โอนเงินสมทบเข้ามานะครับแต่ว่าไม่ได้โอนบัญชีครูหมูนะก็โอนเป็นเข้าบัญชีโรงเรียนเรามีแห่ด้วยนะครับเรามีแห่ด้วยแตรวงชุดใหญ่นะเดี๋ยวเด็กๆแตรวงชุดใหญ่จะมานะก็มาร่วมบุญกันได้นะครับครูหมูไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่นะครับก็พยายามจะให้ลงให้เร็วที่สุดแหละ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเด็กๆซ้อมกันแล้วก็วันนี้อาจจะถ่ายยาวถึงขั้นขนเครื่องออกมาแล้วก็ตั้งเครื่องให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ซ้อมกันอีกสักเที่ยวหนึ่งเนาะ นะติดตามครับผมไปครับ
เสียได้จัง เสียได้จัง ตีห้าแม่พึ่งก่อนนอนที่ทนทนแต่ผู้ชายอะไรได้ อย่าใส่ อย่ามาออดออซอ คำสนอมากมี จะพาที่ดูว่า
วันนี้เจเจเขาเมื่อเช้าบิดช่วงบ่ายมาก็เห็นข้อความลาอยู่ก็เลยอ่ะโอเค ลาก็เท่ากับหายกันไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ลานะไม่ลาเราจะเรียกว่าเบี้ยวเรานะครับนะเพราะว่าเรานัดแล้วนัดทุกคนมาซ้อมอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวจะขนของไปข้างนอกกันนะไปตั้งเครื่องข้างนอกนะครับอันนี้เป็นพุ่มผ้าป่า นะใส่ได้หมดไหม นะขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนมานะครับอันนี้เป็นพุ่มโชว์นะครับ <laughs> พุ่มโชว์อาจจะไม่เท่ายอดที่ทุกท่านโอนมานะครับ นะก็เอาโชว์ไว้เพื่อได้แห่ได้ร่วมบุญกันนะครับจะได้รู้ว่าใครสนับสนุนมาบ้างนะ ไปครับย้ายของ
เอ้ยเล่นเครื่องเล่นอีหยังเอ้ย
ร้องเพลงจ้ะ
เอาเอ้ยเล่นเอ้ยทุยเอ้ยร้องเพลงสิ
แมนจ้ะ
กีตาร์เบสเอาเก็บก่อนเดี๋ยวเดินชน
ร้องเพลงอีหยัง
เพลงช้างจ้ะช้างเพลงช้าง
หลบล้ม เก็บให้ที่ปลอดภัยก่อน
อ่ะร้องให้ฟังสักท่อน
เฮ้ยเอา เฮ้ยแก้มร้องเล่นอันนี้ดีที่ร้องคนละคำอ่ะ
อันนี้เงินเหลือให้ครูอุ้ยขอโทษ
อันนี้เงินที่เหลือ
เดี๋ยวนะเลยครึ่งชั่วโมงเราต้องตั้งเครื่องให้เสร็จก่อน6 โมงนะเดี๋ยวผู้ปกครองมารับ
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมทำบุญนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ ทำไม แก้มน้องขี้เกียจม.6 อย่างเรายังไปเรียนเลย
เธอม หนึ่งมหกฉันยังไปเรียนเลยนะ
เออ ฉันไปเรียนนะ ทำไมเธอไม่ไปเรียน
อยากได้พานสวยๆแล้วก็มาพับไอ้
ก็ให้หนูถือใช่ไหมคะ
พานสวยๆต้องให้คนสวยถือ
เอาเพลงอะไร
ก็ช้างไงที่บอกว่าร้องเพลงช้าง
มีไม้เสียบลูกชิ้นดราม่าอีก
เฮ้ยเสียงเพราะอะแค่ test ไมค์ก็เพราะแล้วเนี่ย แค่ test ไมค์ก็พอแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอางี้เด้อ
อ๋อเร็วดีมดีมดีมเร็วดีมดีมเร็วเร็วดีม ดีม
หนูถอดก่อนหนูหาไม่เจอ แวม โอ้ยเกงในเข้าวิน
เฮ้ย
เฮ้ย
แก้ม ไปเดี๋ยวเราให้สองคนนี้ยก <laughs> หนักเด้อ
ถนอมสายนะถนอมหัวถนอมหัวระวัง
ถอยให้เราช่วย
เอาขึ้นมาอีกเอาระยะห่างกว่านี้
อะไรคือสอนม้วนสายเฮ้ยกอออกไปเร็วมาก ไปค่ะจะไปสัมภาษณ์ข้างนอกกัน
งานเร็วค่ะป้าทุกคนตามมา
อันนี้คือใครคะ
ตากล้องค่ะ
ตากล้องค่ะชื่ออะไรคะ
ฟ้าใส
ฟ้าใส
แล้วก็อยู่กับน้องฟ้าใสผมอินดี้
พี่เพิ่งเคยเจอน้อง แล้วพี่อาจจะสอนน้อง
ยา ยา
พี่ว่าน้องถ่ายสวยกับพี่นะที่พี่ไปดูลูก สวยมาก เก่งมาก
ยา
<laughs> ไปเถอะให้เขาขนเครื่องเขาเถอะ
นี่ก็คือบรรยากาศของการตั้งเครื่องนะคะ
เรามีงานวันไหน
วันอาทิตย์นี้
เออ
วันที่
ถูกต้อง
9 กุมภา
ใช่ค่ะ และทุกคนวันที่ 9 ก็จะได้เจอพวกเราด้วย
ใช่ รุ่นพี่จะมาด้วย
ใช่ค่ะ จะได้เจอพี่โอประถมอินดี้แล้วก็พี่หวานประถมอินดี้แล้วก็น้องจิ๋วประถมอินดี้คนเดิมใช่ค่ะ ตอนนี้ทุกคนนี่นะคะหน้าหนูหน้าน้องจิ๋วประถมอินดี้
ฝั่งนู้นจะเป็นคีย์บอร์ด อันนี้เป็นกลอง
น้องชื่ออะไรจ๊ะมุกดา
เป่าเพชร
ดาประถมอินดี้
เป่าเทนเนอร์เปลี่ยนเป็นเล่นคีย์บอร์ดแล้วเหรอ
เราหลายอาชีพไง
นี่ครับพี่แจ๊ค
ยกดีๆเด้อ อันนี้ตัวเอ็มของอะไรครับ
อันนี้ตัวของเบสครับ
ของเบสครับ แต่คุณเป่าเลยครับ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เป่าทั้งหมดครับ
เอาเป่าทำบน
อันนี้ใครอันนี้ใคร
อันนี้signature ครับ
อ๋อ
เอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
มีอะไรครับ คือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ๊คตอนนั้นผมเจอ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ถึงไหนแล้วนี่
เอายกวางไว้ตรงนี้ก่อน
ไหวเปล่า ไหวไหมอะ
ไฟบอกชิว
เอาดีๆเอฟไอหวานยกเถอะหวาน อย่าว่าแต่นี่ไม่ไหวเลยนู่นก็ไม่ไหว ไปช่วยเขาหน่อยเร็ว ช่วยช่วยเพื่อนยกหน่อยเอาดีๆด้วยเอาดีๆด้วย ถือดี
จับหูก่อนจับหูก่อนมันจะทำ
ๆวุ่นวายจังอะ
สรุปว่าทานไป
เอาแต่นี้ถูกไหม
วุ่นวายจังอะ
เอาแต่อันไหนอ่ะ
เวลากลับบ้านของวันนี้ก็คือ6 โมง ตอนนี้ 5:30
33ใช่ค่ะ
เขาดูวุ่นวายเนาะ
ข้างวุ่นวาย
อันนี้ก็คือขนออกไปแล้วก็ซ้อมประมาณรอบหนึ่งใช่ปะสองรอบเหรอไปเร็วยกไปซะเร็วๆเถอะ จะได้ซ้อมแล้วก็กลับบ้าน คนถามนะคะว่าฝอยสูงเท่าไหร่ ก็คือ
เท่าไหร่
แก้ม
ไม่ถึงไหล
อะแก้มแก้มถือ
ไหลไม่ถึงเลย เห็นไหม อุ้ยแก้มจะบูลลี่อ่ะ
น่ารักจังเลย
ตรงนี้แสงนี้สวยมากเลย สวยจริง
พรุ่งนี้ดามาเปล่า มา
เน่หนูจะแฉ ตอนแรกครูบอกว่า เออพรุ่งวันเสาร์น้องซ้อมประมาณ10 โมงเลิกประมาณ5 โมงนะแต่บอกว่าพี่มอสหนูไม่มานะเกลียด
ไม่นอนดีกว่า
เราใช้คำว่าขี้เกียจ
ท้ายก็มาไหมเดี๋ยวก็มา
แล้วเสื้ออะไรอ่ะ
เออ เนี่ยคือขี้เกียจของจริงก็คือไม่ไปโรงเรียน
อะไร
นี่เด้อค่ะมัวแต่เล่นแต่ว่าไม่ยอมเสียปลักสักที
อันนี้เราเรียกว่าเล่นในหลุม ที่แรกว่าจะขึ้นบนเวที แต่ว่า เขาบอกว่า มีพิธีการพระ ให้พระฉันเพลเสร็จก่อนค่อยเล่นอะไรเงี้ยโอ้โห พระอยู่ข้างบนแสดงว่าเรารอครึ่งวันแล้ว sound check ก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวอาสนะพระจะบังหมด บังอุปกรณ์ดนตรีเราอะไรเงี้ยนะครับไม่สะดวกก็เลยอ่ะเดี๋ยวเล่นในหลุมดีกว่าไม่เป็นไรให้แดนเซอร์เขาเต้นข้างบน แต่ว่าต้องเบียดนะไม่อยากออกไปมากอยากให้อยู่ในหลุมได้ทุก part ทุกลายเลย มาไอวินเอามา
บีบแบดกันฮะรักกันรักกัน รักกันไว้นะ รักเพื่อนไหม
เอามานี่เลยนี่
รัก แล้วคู่นี้ก็คือหลายปีแล้วนะอันนี้ กี่ปีแล้วก็ไม่รู้
สิบได้10ได้
โห
ขาละครังเรา โคตรอลังการ ระฆังเราสีทองไปไหน เปลี่ยนไปเปลี่ยน
ดูเบสกับคนนะอันไหนใหญ่กว่ากัน
เบส
เบสคือใหญ่กว่าน้องแล้ว
ไหนเทียบตัวเองกับเบส ตอนน้องสะพายเบสน่ารักมากเลยอะแบบตัวปิ๊กๆอะสะพายดิ
แล้วนี่คืออะไร
ได้คนรอแล้ว
อันนี้ปออะไร
ป.5 ป.5
เท่ากันเท่ากันโอเค
ดู step อุ๊ย
เฮ้ย ไอ้เคน เข้าไปเลยต้องโผล่มา แอป
ปวดท
อยู่แค่นี้
แก้มเบาๆ นิสิตมอบูอะไรเนี่ยนิสิต
แย่งน้องเล่นเหรอ เพลงอะไร โอ้ยจำได้เหรอ มา
ขอเชิญขึ้นเวทีเจ้าค่ะ เอาไว้ก่อน ถ่ายรูปหมู่
งานตอนนี้เรารู้แหละงานเซ็ตเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาผ้าใบมาคลุมเครื่องแล้วก็กลับบ้านได้นะครับแต่ว่านัดพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ 10 โมงตรงรู้นะว่าเรื่องตรงเวลานี่ มันสำคัญขนาดไหนต้องรู้นะครับอย่ามา late นู่น late นี่นะนัดผู้ปกครองไว้ว่าเลิก 5 โมงเย็นพรุ่งนี้นะส่วนชุดก็ตามสบายเลยยกเว้นเสื้อลิเวอร์พูล
<laughs>
เอาพูดเล่นพูดเล่นแต่ได้ไม่เป็นไร ก็จะได้มีคอนเทนต์อีก
ก็รอน้องคุมเสร็จก่อนแล้วก็กลับ
เครื่องเป่าเก็บได้เลย เอาคีย์บอร์ดเก็บไม่ต้องเก็บสายนะ ดูหน้ามัน พูดอะไรมันมีปัญหาตลอด
อะไรคือเก็บอะไร อ๋อ เก็บเข้าห้อง
<laughs> น้องต้องอยู่กับครูไปอีกนาน
มันคือแก้มบุ๋มบวกไอออมบวกใครต่อใครอีกเยอะแยะมากมาย
ดูดู
โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะคุมเครื่อง เดี๋ยวคุมเครื่องแล้วก็ กลับบ้านเพราะว่าได้เวลานัดผู้ปกครองแล้วเนอะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ ติดตามได้อีกทีพรุ่งนี้ นะพวกเราก็มาซ้อมใหญ่กันพรุ่งนี้ เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ